ท่านสุทธิชัยจรูญเนตรครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมนายสุทธิชัยจรูญเนตร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีพรรคภูมิใจไทย วันนี้ขออนุญาตท่านประธานที่จะได้หารือ ในความเดือดร้อน ของคณะผู้บริหาร บุคลากรทางการแพทย์ ตลอดจนพี่น้องประชาชนผู้ใช้บริการ โรงพยาบาลตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ โรงพยาบาลตระการพืชผล เป็นโรงพยาบาลชุมชน ขนาด หนึ่งร้อย ห้าสิบ เตียง เป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย ที่ต้องรับผิดชอบ หก อำเภอ และมีประชากรอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบกว่า สี่แสน กว่าคน ทำให้มีผู้มาใช้บริการในโรงพยาบาลเป็นจำนวนมาก และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี จากสถิติครับ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่ามีผู้ป่วยนอก จำนวน สองแสนแปดหมื่นสี่พัน กว่าครั้ง และเป็นผู้ป่วยใน หกหมื่นสองพัน กว่าวันนอน ที่สำคัญครับ อัตราครองเตียงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ท่านประธานครับ ด้วยจำนวนที่มีผู้มาใช้บริการมาก และเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ได้ส่งผลกระทบต่อ ศักยภาพและประสิทธิภาพการให้บริการของโรงพยาบาล ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ปัญหาที่กล่าวข้างต้นเนี่ย ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลตระการพืชผล จึงได้ทำหนังสือมาถึงผม เพื่อผ่าน ท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เพื่อขอสนับสนุนงบประมาณ ในการก่อสร้างอาคารสนับสนุนบริการ ห้า ชั้น ขนาดพื้นที่ เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางเมตร ผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับ ว่าได้รับการจัดสรรงบประมาณในปีงบประมาณที่ถึงนี้ เพื่อแก้ปัญหาให้ได้ทันท่วงทีกับปัญหาที่เผชิญอยู่ จึงขออนุญาตที่จะขอบคุณท่านรัฐมนตรีเป็นการล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ ต่อไป